จะอุ่นกี่องศา เธอถึงจะเลิกหายเย็นชากับเราสักที ถ้าเห็นภาพแบบนี้นะครับ ทางซ้ายมือเมื่อสักครู่นะครับ ก็คงได้แต่พูดว่า แอบรักยังไม่พอ ยังต้องแอบรอให้เขาเลิกกันนะครับ ตัวนี้คือ เม่นใหญ่แผงคอยาวนะครับ ก็กำลังงงๆ เมื่อเจอพี่เดี่ยวหลับของเรา ยืนเป็นภูเขาเหล่ากา ดักอยู่ตรงหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ชมดู คู่นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ จูจีกันอยู่นี้ นี่คือเม่นใหญ่แผงคอยาวนะครับ ขนาดตัวก็ต้องถือว่าค่อนข้างจะใหญ่นะครับ จึงเรียกกันว่าเม่นใหญ่ ส่วนตัวนี้ก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับ นี่คือพลายเดี่ยวหลับ ในวันที่มางับบักมี่นะครับ ภาพนี้เป็นการมากินบักมี่ครั้งล่าสุดนะครับ วันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราขอย้อนกลับมาพูดถึงความรักของพี่เดี่ยวหลับบ้างนะครับ ตั้งแต่เราขึ้นเขาใหญ่มา ก็เจอช้างป่าตัวนี้ ก็ถือว่าบ่อยครั้งนะครับ แต่ทุกครั้งไม่เคยเห็นว่าตกมันนะครับ ไม่รู้ว่ามีหัวใจหรือเปล่า จะมีสาวๆซุกไว้ที่บางบอนหรือไม่นะครับ แต่ก็อาจจะเป็นไปได้ บางทีนะครับ สำหรับใครก็ตามที่เป็นดารา ก็ไม่อยากให้รู้ว่ามีภรรยาอยู่ที่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรตติ้งจะตก อาจจะรวมถึงช้างป่าตัวนี้ด้วยก็เป็นไปได้นะครับ เพราะช้างพลายตัวนี้ ก็ถือว่ามีสตอรี่ที่ต้องเรียกว่าสุดๆนะครับ ถ้าประกาศตัวไปว่าไม่โสด โหมดของแฟนคลับอาจจะหายไปก็ได้นะครับ เรามีภาพพี่เดี่ยวหลับ ในการมากินขนุนบริเวณจุดนี้ ก็ต้องถือว่ามีค่อนข้างจะยาวนะครับ และการที่จะให้คำบรรยาย ว่าใช้งวงใช้งา เก็บนั่นกินนี่ บางทีก็ดูน่าเบื่อหน่ายนะครับ
หลัง
จังหวะนี้บางช่องก็พูดว่า สุดแต่งวงจะไขว่คว้านะครับ
ต้องยิ้มไหมคะ
ก็เอาให้ถึง เท่าที่งวงจะคว้าถึงนะครับ เนื่องจากคลิปวิดีโอของเราค่อนข้างจะยาวนะครับ เพื่อความบันเทิงในการรับชม จึงอยากให้ชมและฟังเสียงต้นฉบับนะครับ
ไหนเม่นเอ้ยนี่ไงเม่น
เดินไปหาเดินไปหาพี่เดียว
เดินมาหาพี่เดียวไหม
ไปเล่นน้ำตรงไหนมาเนาะเนี่ย เห็นไหมว่าเขาไปเล่นน้ำไหนมา อ๋อกองแล้วค่ะ ลงกองไปเล่นลงกองมา งาสองงามันหาย
เอาคนผอมนะ
สอง ใช่ น่าจะเหลืองาเดียวแล้วแหละงามัน
นอนถ่าย
เล่นเล่นเล่นก็ออก เข้าป่า ไปเล่นน้ำมา
งานก็ได้ยินเสียงเนี่ย ใช้ขาด้วยอ่ะ แหมเท่นะ โอ้โหกลัวหล่นเนี่ยไม่ไม่หนีบไม่ให้หล่นพื้น ดัก
สวัสดี
น่ารักจริงๆพี่เดียวนะ
สวัสดีค่ะพี่เดียว พี่เดียวจำหนูได้ไหมพี่เดียว สวัสดีค่ะ มองหน้าหนูแบบนี้จำหนูได้ใช่ไหม
อีกสองนาที
ใส่ลูกเนี่ย มันน่ารักจริง
แข็งอร่อย
เออ ฉันเข้าใจสอยนะสอยรู้ลูก ต้องรีบด้วยนะ อืม
หลัง
กินอิ่มแล้วนอนต่อ
โอ้ มันเอาฝั่งนู้นแล้ววะ
Ashy. Shopping again. งาเดียว One point. One point. Easy again. This is in it's a, like a potato. Mm. It's a it's a big one. It's a yellow color, sweet. Mm. Have a good smell. Mm.
อืม
I will send all videos to the boy. I apologize, my battery is low. Yeah. My power bank inside the car. I come. It's a very danger. When if we look in our phone with our protect us, the the danger.
คือคือ
On on the body, anything we lift up the body, your hand.
นิ่มนะ